มีเพียงก็นอนนี่หลายวันเหมือนกันนะ อยู่4 วัน 5 วัน ใช่ไหมผม
ถ่ายเควิลบ้านน้อง หลายวันอยู่รอบเนี้ย นอนอาทิตย์นี้นอนที่บ้านนี้
5 วันครับผม
อาทิตย์นี้นอนโหนอนตั้งแต่วันศุกร์ปะ
ใช่เสาร์อาทิตย์จันทร์
ให้เขากลับบ้านเถอะ
อังคารพุธ
ก็จะเซ็ง
พฤหัสวันนี้ก็เกือบหมูอาทิตย์
ใช่ เอ็นดูแล้ว แม่คิดถึงแล้ว <coughs> ใช่ยังไม่ได้ใช้เลย LV ไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวว่าจะถ่ายเป็นคลิปแต่ว่ายังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง
แล้วใกล้ถึงตาพวกเรายัง
อะไรนะ
ใกล้ถึงตาพวกเรายัง
คืออะไรเหรอ
ไปนอนนู่น
ใกล้แล้วไม่เรากะเราไปคือเราไปได้นอนถาวรละ
ฮะ
เราไปนู่นเราก็ได้นอนถาวรไง
อีกไม่กี่เดือนใช่ไหม
ใช่
เสพบรรยากาศให้อิ่มนะคะ
ทัวร์ยกแก๊งบ้าแต่ถ้านุนเสร็จก็คือจึ้งเลยสบายนะ
เสพบรรยากาศให้อิ่มเลยที่นี่
ทุกคนก็ไม่ต้องคิดถึงที่นี่เนาะ
เราจะได้ไม่ต้องคิดถึงที่นี่อีกเลย นานๆเราจะมาที่โอ้ยอีนี่มาเอาผ้าขนหนูมาเช็ดหูเช็ดมือ
ไม่
เช็ดได้
ไม่มันเช็ดหัวบนหัวพี่ ก็มาแต่คุยแล้วไอ้ส้มทำไงรู้ป่ะคุณบุ๋มมันล้างมือเสร็จมันก็มาซับซับซับตรงมือ
หนูก็ทำอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรหรอกสามีภรรยากัน ต่อไป
มันแต่คุยแล้วมันลืม แต่นี่นะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยลืมด่าไป
เนี่ยหนึ่งอ่านต่อนะ1 2 3 เขาถามว่าพี่จุ๋มกับตัวใครเป็นสามีคะ พี่จุ๋ม
จ๋า อุ๊ย ทางนี้ปะล่ะ
เดี๋ยวมันเปลี่ยน ถ้ามาร์คแห้งเท่ากับเหมือนไม่ได้มาร์กนะคะ ถ้ามาร์คแห้งเหมือนไม่ได้มาร์กนะคะ จุ๋มจุ๋มมาร์กหน้านานครบยังเกินยัง
เพิ่งฟักคือตอนขึ้นมาน่ะ
อ๋อเพิ่งมากี่นาทีละ
เกือบ10 กว่านาทีอะ
เอาออกได้แล้ว
หรอ ตั้งแต่เดินขึ้นมา
คลิปแต่งหน้าเธอจะเจอแค่คลิปเดียวเท่านั้นนะ ไม่มีอีกละ เหนื่อย <coughs> ทำอะไรต่อกรีดตาเรื่องใหญ่ละ ขอโทษนะตัว
เอาออกละ ขโมยไปเราอยู่เป่าผมค่ะ อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าแมงทับติดปากอุ้ย
แมงทับกัดปากหรือเปล่า
พองไอ้มาร์กหน้านี่โคตรดีที่พี่ผู้ชายเขาเป็นคนรีวิวอ่ะ
ฟังเหรอ ดีไหม
พี่จุ๋มมาให้เขาดู
พี่ผู้ชายเขาไม่พอใจมากเลยนะคะใครไปเรียกเขาพี่ผู้ชาย
หน้าผ่องมาก แล้วหนูซื้อเหมือนกันดีมากดีมากที่ตัดสินใจซื้อเขาทำมาของมาโคตรดีเลยอ่ะ
น้องดูดิ
เออ
ต้องให้ค่ะนะราคาไม่ดีด้วย
ปากสวยจัง
มันสีอะไรยังพอลอกออก
เมื่อไหร่มันจะลอกอ่ะไม่สบายใจเลย
อีกนิดนึงไม่รู้เหมือนกันจะไม่เคยใช้ครั้งแรก
แล้วถ้ามันเป็นสีเนี้ยเจ๊
จะเป่าเอ้ยจะอันคิดป่ะ
ก็สวย อาจคิดแต่ว่าเปิดได้แต่ว่าแค่ไม่พูดไม่มีเสียงคนพูดพอ1 2 3ฉันบอกว่าหยุดก่อนนี่ก็ดึงหัวอยู่นั่นแหละ
เอ้ามันก็เสร็จแล้ว
เอาทำได้พอละ
ปิดยัง
เอาเลย ไม่เป่าได้
เอาเป่าได้เลยใช่ไหม
เออ
กลัวนี่ไง
ไม่เป็นไรมันเป็นแบบเสียงแบบ อันนี้ได้
ขอเป่าหน่อย
ปากนี่ได้ยังอ่ะ ใกล้ละ มั้ง ปัดแก้ม <coughs> ฟันหัวฟันหัว มันใครนี่
ไดตัวเหมือนจะไม่นี่นะ แต่ ดี อันนี้ที่หนีบของหมูปะ
เขาบอกว่าช่างแต่งอะแต่งใจเย็นแค่ไหนถึงรับงานทำผมดาราเรานะเอาเงินคนธรรมดาดีกว่า
อ๋อ
อืม
ปากไปเลยคะทายาม่วงเหรอช่างเมมปากแล้วจะเสร็จเมื่อไหร่ เขาเรียกว่าทำงานแข่งกับเวลาค่ะ นึกออกไหม ถ้านั่งอยู่เฉยๆร้านธรรมดาหนูเราไม่ได้ทำงานหรือว่าไม่ได้มีเหตุ